โหนเลือกมาแล้วเนาะ มีผู้นำตำบลตะโกนะครับฉานเลนนะครับ แล้วก็ได้เชิญน้องๆมาร่วมกิจกรรมในวันนี้ด้วยป้าขวัญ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 เรื่องเรื่องทางนี้ครับนี่
แจ้งมาว่าประมาณ สามพันห้าร้อย ปีนะครับก็มีของ
นี่ตอนไหน
วัน
นี้ปีหน้าก็มาดูแล้วกัน สองสามเอ้า
ไป
สาม
ลุกลุกนี่มัน
เอา
เอาเพื่อนๆใครจะถ่ายรูปไป
เอาไม้กลายเป็นหิน
ครับ มันนานเกิน
อ่ะเดี๋ยว โอเคเป็นหินเนาะ
ครับ นี่เป็นเหล็กเป็นหินมันอะไรนู่นยังเลือดเลยกันตรงนี้
แต่ว่าว่าเป็นสองสามร้อยปีแล้ว
ปีแล้ว
นี่ต้องมีช้างตายอยู่ตัวตรง
เดี๋ยวอยู่ล่างเร็วเดี๋ยวผมอยู่ล่าง ไม่เคยมี ถึงจะโอ้บนนี้ที่ใต้ไปเลย
นี่นี่ถ่ายถ่ายหน่อไม้นี่เดียวเล็กเนี่ย
ดอกอร่อยอ่ะ
ครับ
อนุวัฒน์ เฟื่องทองแดง โคตรซับโนโนดูดูโนจะตรงกับหน้าผ้าเลยอ่ะเพราะว่า
ต้องไม่เฮ้ยกันนะ
อ่ามีเอ้ยขึ้นไปอ่าดูหน้าผ้า
มาลงได้อย่างเงี้ยบ้าง เออลงลึก
อ่า
ของวัดตัวโบราณยุคของมันไปครับ
นั่นอยู่ตรงนั้นหมดเลย นี่
นี่ก็เหลือเออนี่นี่ก็
อ่ามันนั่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 นจะอยู่หลายเดียวแต่นี่นี่คนละลายกัน
ลายลายมันแรงๆอันนี้ออกสีแดงถ้าไม่มีลายเลยเนี่ย
นี่มาตรงนี้ตรงนี้มีกระดูก
ปีนขึ้นไป
เราพี่เลย
ต้องเต๊ะกันนั้นเลย
เราพี่
แตกหมดเลยนู้นก็
ถ้าปกพระพุทธรูปเลยถ้า สำริดตะองค์น่ะ
นู้นมันมีแน่พระ
นี่คอยน้ำไม่ดีนี่
ที่ทำกำมังเงินผมบอกสองรูป
ต้องให้คนหัวกัน
ว่ากันคนเหลือก็ไปหมดได้หน่อยเด้อ
ไปชนเร็ว
ไป
ลงไปลงไปลงไปได้ไหม
อย่าลงตับแล้วก็อย่างนี้เลยเลย
หลังแล้ว
ขาวบัว
เออ ทีนี้ช่วย
ไม่ใช่ขาวไม่เคยนะ
เดี๋ยวอะไรทีนี้ได้ใช่อะ
นี่ดูแจ้งดูไปแล้ว
เดินหน้าโลงแล้วโลง เนี่ยมันมาตั้งอยู่อย่างนี้ไม่ใช่
เห็นปูนเข้ามา
นี่เป็นโค้งกันแบบมาทำอย่างนี้ได้อย่างนี้นะ
เอาไปไม่ได้เมื่อกี้พอดูแค่มันดูกว้างเรามันโอ้ลงมาที่ร่างว่างเนี่ยที่หน่อยที่พื้นที่มันลงอยู่ร่างแก่เล็ก
ได้เดี๋ยว
โอ้ผมนี่เอฟก็รู้มันโดดตัวก็ลงไปนู่นเลย
เออ
น้ำละ ลงไปไปสิบเมตร ตอนนั้นนี่นี่มันมันค้นรับตีแรงแล้วเลยถึงนายแสงเพชรมัน
งงนี่ก็ส่งส่งแต่รูปช้างมันจะมีจุดสีแดงเลย ทำหัน เงียบเงียบเงียบออกเปิดไว้ปึ้ง ขึ้นขึ้นมา
เออแม่ปุ๋งไหม
แม่ปรุงมาได้เลย
เออแม่ปุ๋งไหม
มาเดี๋ยวไอ้นั่น มาตรงนั้นผมขึ้นตัวนั้นกลางข้าว มาขึ้นมา เราเราบอกเก็บน้ำได้เราเลย
โอเคนะ
วันนี้
ที่ว่ามันมีอยู่ห้าจังหวัด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ตอนนั้นดีกว่า
ลองขึ้นไปขึ้นไป
เออขึ้นไปขึ้นไปรับรอง
เอาเดี๋ยวขึ้นไปยุ่ง
ขึ้นไปแต่หลัง แต่บนคนปีนขึ้นไป
ไป
นักเตะเราเว้ย
ได้เดี๋ยว
ทำไปดิไปดิไปดิ มันทำเอง
ไอ้ด้วย
มา
ตะโ
เดินได้ดีนะจะตก
เราอยู่ตรงนี้ได้รู้นะ
ไอ้นั่นนะปีนจิมตาลิงมา
เดี๋ยวว่าแกก็
โอ้เดี๋ยวพ่อก่อน
นี่ต้อย
ผิดทางแล้วค่ะ
เรียกว่า
อ๋อหันหลังเลยไม่เห็นแล้วเลย
เลยไม่เห็นทางแล้ว
ไม่รู้ไปไปแล้วเลย
เออ
ไอ้เดี๋ยวผมอยู่ในบ้านลุดไม่
หมอเดียวลองหันหลังกันเลย
ลงอันนี้เลยลง
เลยลงอ่ะ
เอามากินใจตัวนู้นอีกทีนึง
ลงซึ่งเป็นแต่จออย่างนั้นแหละซึ่งจะมาเก็บลงมาอย่างนั้นก่อน ปล่อยกัน
เอา
เอา
สามพันห้าร้อยปีที่กรมศิลป์เขาวินิจฉัย เครื่องดินเผานะครับเครื่องดินเผาที่กรมศิลป์เขา ได้มาตรวจดูเอาเอาเอาไปไว้ที่ผลิตภัณฑ์ที่เจอ โครงกระดูกนะครับโครงกระดูกแล้วก็ เครื่องปั้นดินเผานะครับข้างในก็เป็นพื้นที่ถ้ำตอนจะลงไปก็ต้องโรยตัวไปครับตอนขึ้นก็แบบธรรมชาตินะครับ ขณะเด่นก็ถ้ำจานเลนมันก็ คล้ายๆกับเป็นถ้ำเหล็กไหลนะครับ มีอยู่ข้างถ้ำที่ผมได้ค้นพบอีกถ้ำหนึ่งก็ยังไม่ได้ตรวจสำรวจลงไปนะครับมันมีสระน้ำด้วยนะครับตอนนี้ก็ ลงได้ไปครึ่งเดียวนะครับมันก็หมด อากาศไปพวกผมเราก็เลยถอยกลับนะครับ ในประเทศไทยถ้ำเขาหินงอกนี่มีอยู่ห้าจังหวัดนะครับจังหวัดที่ หนึ่งก็อยู่ทางภาคใต้จังหวัด สงขลานะครับ จังหวัดที่สองก็ชุมพร จังหวัดที่สามก็กาญจนบุรีและก็สระบุรีอุดรธานีครับมันจะเป็นห้องอยู่สามสามห้องนะครับห้องที่หนึ่งก็มี กระเบื้องและก็โครงกระดูกก็คล้ายคลึงครับเมื่อก่อนก็ยังมี หอยครับหอยที่เป็นหินแล้วก็ยังมีไม้ที่ว่ากลายเป็นหินนะครับตอนนี้ มีไม้ด้วยไม้ที่กลายเป็นหินครับ ผมก็อยากฝากหน่วยงานภาครัฐนะครับอาจจะเป็น อยากจะให้ช่วยนะครับแหล่งท่องเที่ยววัตถุโบราณและก็เชิงอนุรักษ์นะครับให้หน่วยงานที่มี ความ รู้ด้านวัตถุโบราณนะครับ อย่างเช่นก็พัฒนาชุมชนตอนนี้ก็ท่านก็ได้ มาช่วยดูนะครับมาช่วย ดูว่าท้องที่ถ้ำจานเลนจะเป็นแหล่งท่องเที่ยววัตถุโบราณนะครับ